ยังแบบไม่เต็มที่ยังตื่นไม่เต็มที่มันก็จะดีดขึ้นมาเลยว่า ลูกขออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกคนที่ทำบุญในวันนี้ แล้วก็พุทธังชีวิตตังถวายชีวิตต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขึ้นมาเลยแล้วก็ น้อมบารมีปู่ ครอบวิมานให้พ่อแม่พี่น้องลูกหลานดิฉันจะตั้งแบบเนี้ยฉะนั้นทุกวันที่ดิฉันตื่นขึ้นมาดิฉันจะต้องกล่าวก่อนกล่าวในหัวนะคะก่อนที่จะลุกจากเตียงเสมอหรือว่าบางทีลุกขึ้นมาแล้วก็เดินไปเข้าห้องน้ำเนี่ยก็มันก็จะกล่าวเองของมันในช่วงที่เดินไป เนี่ยเพราะเรา ใส่หน้าที่ให้มันจิตมันจะเป็นตัว ตัวบันทึกไว้ใส่หน้าที่ว่าต้องทำแบบนี้มันก็จะทำแบบนี้ และจะบอกว่า ทุกครั้งทุกบุญกุศลที่ดิฉันได้ทำสวดมนต์แผ่เมตตาภาวนาบุญต่างๆที่ดิฉันได้ทำเนี่ยแม้แต่ทำคลิปเนี่ย ใครก็ตามที่อยู่ สามโลกธาตุได้ยินได้เห็นได้ฟังเนี่ยมันร่วมอนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันมาน้อมรับบุญด้วยกันได้เลยนะคะ ดิฉันจะกล่าวแบบเนี้ย ทุกวันทุกวันทุกวัน เอาไปลองทำดูนะคะเราจะมีเราจะเป็นที่รักของโลกวิญญาณมากเลย <laughs> เนี่ยค่ะ นี่แหละคนที่เขาแบบติดอยู่ในจิตแล้วมันจะรู้สึกว่ามันไม่ยากอ่ะในการปฏิบัติแบบกรรมฐานมันไม่ยากเลยมันรู้สึกว่า มันได้บุญตลอดมันรู้สึกถึงพลังงานบุญที่เราแบบ ได้ภาวนาตลอดนะคะ ทำไปนานๆเนี่ย จะรู้เลยว่าชีวิตมันอยู่รอดปลอดภัยมากมันมีความร่มเย็นมากมันมีอะไรที่ดูแลคุ้มครองเราอยู่อะไรเงี้ยค่ะ อนุโมทนาสาธุบุญกับป้านะคะ โอเคเนาะ มาฟังเรื่อง เดี๋ยวดูเวลาก่อนนะคะ มาฟังเรื่องของท่านนี้นะคะ สวัสดีค่ะคุณนาถขออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกบุญที่คุณนาถทำนะคะ วันนี้ฟังแล้วให้คิดถึงตอนอายุ สิบห้า สิบหก ตอนนั้นแม่พี่ชอบบังคับให้พี่ไปทำบุญกับกลุ่มป้าป้ากลุ่มหนึ่งที่ชอบไปสวดมนต์ตามวัดที่มีพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามที่ต่างๆในวันพระบ้างวันหยุดบ้างในตัวเมืองพี่ก็ไปค่ะอยากไปเที่ยวค่ะ พอไป พอไปเขาให้สวดมนต์ก็สวดตามหนังสือตามเขาไปแบบเด็กๆค่ะ ก็นั่งสมาธิแล้วก็ทำตามเขาไป พุทโธพุทโธค่ะเขาเล่ากัน เห็นนั่นนี่มีแสงต่างๆอย่างนั้นอย่างนี้เราก็ไม่เห็น ที่เหมือนที่เขาเล่ากัน เอ่อที่เขาเล่ากัน บวชชีพราหมณ์หรือ ชีปะขาวที่วัด บวชชีพราหมณ์หรือ อันนี้ อาจจะอ่านตกนะคะบวชชีพราหมณ์ที่วัดก็ไปค่ะมีอยู่บุญหนึ่งที่ ถ้าใครพูดกันว่าได้ไปกราบพระ ได้ไปกราบพระชมบารมีของหลวงพ่อดังๆจะมีบุญเราก็เฉยๆนะคะ เวลาอยู่บ้านก็แค่ท่องนะโมกราบหมอนสามครั้งก่อนนอนเท่านั้นเองจนมีวันหนึ่ง จนมีวันหนึ่ง พี่กราบพระเสร็จก็นอนพอหัวหมอนถึงปุ๊บจิตพุทโธปั๊บพี่ก็เอ๊ะ ว่าคิดได้ไงตอนนั้นยังไม่เข้าใจค่ะไปตลาดกับแม่ แม่เป็นแม่ค้า จนมากค่ะตอนนั้นตอนปั่นจักรยานก็พุทโธค่ะคิดว่าตัวเองบ้าคิดมากแล้วก็ปล่อยผ่านไปพอเปิดเทอมก็ไม่ได้ไปกับพวกป้าๆเลยค่ะนี่คือตอนแรกค่ะ คิดตอนนี้เสียดายมากเลยค่ะเดี๋ยวมาแชร์ใหม่นะคะตอนสอง คือ เนี่ยค่ะที่เราพูดไปนะคะว่าบางคนติดโลกบางคนทางโลกดึงไป บางคน มาปฏิบัติเร็วเพราะเขาตั้งจิตมาว่าเนี่ย ดิฉันเชื่อแบบนั้นนะอันนี้เป็นความเชื่อของดิฉันว่า ถ้าเราไปเกิดในชาติภพใหม่ขอให้เราได้ปฏิบัติเร็วๆปฏิบัติตั้งแต่ตอนยังเด็ก หรือว่าปฏิบัติ ตอนแบบ ที่ยังไม่แก่มากนะ แต่คนยุคนี้อายุสั้นบางคนมันปฏิบัติตอนห้าสิบบางคนปฏิบัติตอนหกสิบบางคนตอนสามสิบกว่าๆบางคนตอนสี่สิบเหมือนเราตอนสี่สิบ เหมือนตอนดิฉันเองก็ปฏิบัติช้าดิฉันเสียดายมากเลยค่ะว่า เออนะถ้าเราปฏิบัติตั้งแต่ ยี่สิบกว่าๆหรือสิบแปด สิบเก้าตอนที่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่อะไรเงี้ยเราคงจะจะรู้เห็นเข้าใจตามความเป็นจริงมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เรามาปฏิบัติช้าแต่ก็ยังดีที่ยังได้ปฏิบัติอยู่ไม่ติดกับทางโลก ไปตลอดชีวิตไม่แบบ ไม่ได้ ไหลไปกับกระแสที่เข้ามากระทบ ลืมชาติภพนะเอาง่ายๆไม่ไม่ได้ปฏิบัติลืมลืมที่ตัวเองตั้งสัจจะอธิษฐานไว้อย่างเงี้ย มาปฏิบัติตอนสี่สิบก็ว่าช้าแล้วเพราะว่าโดยเฉลี่ยอายุอายุของมนุษย์ยุคนี้ประมาณหกสิบ เจ็ดสิบเนาะบางทีเราเป็นโรคเราอาจจะตายก่อนหกสิบก็ได้หรือตายก่อนเจ็ดสิบก็ได้อะไรเงี้ยค่ะเราไม่สามารถกำหนดได้เลยอะไรเงี้ย นั่นแหละค่ะบางคน ที่เข้ามาปฏิบัติตอนเด็กๆแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเข้าใจรู้เห็นเนี่ยอนุโมทนาบุญกับเขามากๆเลยเนาะ แล้วแต่ว่าแต่ใคร จะตื่นเร็วตื่นช้าเหมือนเรา เหมือนดิฉันเนี่ยดิฉันก็รู้สึกว่าตัวเองตื่นช้ามากเลย ตื่นช้ามากเลยมาปฏิบัติก็แบบ กว่าจะรู้กว่าจะเห็นก็ปาเข้าไปครึ่งนึงของอายุคนในยุคนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่แหละค่ะถ้าสมมุติว่า เราปฏิบัติแล้วเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเสียดายว่ะทำไมตอนนั้นเราถึงไม่เริ่มปฏิบัติว่าเหมือนป้าคนนี้ที่พูดเลยค่ะว่าเฮ้ยทำไมไม่เริ่มปฏิบัติวะทำไมเราถึง ถึงถึงได้มาปฏิบัติตอนนี้เราปฏิบัติตอนนั้นเราแบบ จิตเราติดอยู่กับพุทโธพุทโธแล้วทำไมเราละทิ้งกันไปอะไรเงี้ยจริงๆอ่ะ เวลาเรามาปฏิบัติแล้วเรารู้เห็นเข้าใจเนี่ยเราจะรู้สึก เสียดายเวลาที่มันผ่านมาแต่ว่ามันก็นะคะเอาคืนไม่ได้ละนั่นแหละที่ท่านบอกว่า อยู่ที่ว่าเราไปเกิดในชาติภพใดสภาพแวดล้อมแบบใดสภาพสังคมแบบใด ยุคสมัยเป็นแบบใด การปฏิบัติของเรามันจะมีผลต่อการปฏิบัติของเราอะนะคะ อนุโมทนาสาธุบุญค่ะขอบคุณมากๆนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์เนาะ ให้กำลังใจในการปฏิบัติต่อไปนะคะค่อยๆทำไปเนาะ เมื่อเริ่มเริ่มรู้เนื้อรู้ตัวเนี่ยต้อง เพียรนะคะเพียร อย่าละทิ้งการปฏิบัติไปเสียดายเนาะ โอเคนะคะ มาฟังท่านหนึ่งเนาะ มาฟังท่านนี้น้องคนนี้เขียนน่าสนใจดี เขาบอกว่าอนุโมทนาสาธุบุญกับพี่นาฏนะคะ น้องรู้แล้วว่าวินาทีแห่งการใกล้จะตายมันเป็นยังไง มันทรมานจากอาการปวดหัวทั้งสองข้างปวดท้องต่อมาก็คือมือเท้าเย็นเหงื่อออก เหงื่อออกมาเยอะมากหายใจไม่ทั่วท้องเหมือนมันก็เป็นหลายอย่างนะคะ ตอนนั้นคิดว่าฉันต้อง ต้องนอนตายตรงนี้แน่ๆจิตก็ภาวนาทุกวินาทีและกำพระไปด้วย นึกถึงปู่ด้วยสักพักหลับไป สามสิบนาทีรู้สึกตัวขึ้นมาอาการหายเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะโอ๊ยฉันรอดตายฉันรอดตายแล้ว อันนี้น้องมาแชร์นะคะ เวลา เวลาเราจะเสียน่ะเอาง่ายๆนะดิฉันเชื่อว่าเรารู้เนื้อรู้ตัวแต่เราคุมธาตุไม่ได้แล้วเหมือนที่หลวงตาพูดนะคะว่าเราคุมมันไม่ได้แล้วนะเราต้องออกแล้วนะแต่ออกมันก็ไม่ได้ออกง่ายๆนะมันออกยากนะมันทรมานนะ <laughs> มันทรมานนะเหมือน เหมือนที่น้องแอนเล่ามาเนี่ยแฟนแฟนดิฉันเคยเล่าให้ฟังว่ามันเกร็งไปหมดเลยนาด แล้วเหมือนหายใจอะตอนแรกมันหายใจแบบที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 รัวๆหายใจแบบสั้นแล้วก็รัวหลังจากนั้นมันจะเริ่มเบาลงเขาพูดอย่างเงี้ยนะคะมือเท้าเนี่ยมันหงิกไปหมดเลย มือเนี่ยมันไขว่คว้าไปหมดเลยข้างเตียงเนี่ยค่ะ ผ้าปูที่นงที่นอนเท้านี่มันหยิกมันหงิกเข้าอะไรเงี้ยเขาบอกว่านี่คืออาการของคนที่ใจจะขาด เหมือนที่น้องแอนเล่ามาเลย เนี่ยค่ะมันจะเป็นแบบนี้เลยแต่ ที่น้องบอกว่า รู้ตัวแต่มันบังคับไม่ได้เพราะมันเกิดอาการกับธาตุกายเรานะคะกายสังขารเราเราบังคับมันไม่ได้ แต่ดีเนาะที่จิตเขายังกำพระภาวนากำพระภาวนาอยู่แล้วก็ระลึกถึงปู่แต่ถ้าคนไม่เคยปฏิบัติเหมือนแฟนดิฉัน เขาเล่าให้ฟังเขาไม่เคยเขาไม่ใช่พุทธเนาะเขาไม่ได้มี จิตที่บอกว่าต้องจิตอยู่กับพระหรือว่า ให้ กำพระให้ระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ตอนที่ตอนเรารู้สึกว่ากูต้องตายแน่ๆเลยว่ะเราไม่เขาไม่ใช่เราเขาก็เลยไม่ได้คิดแบบนั้นเขาก็จะเอาไปจับอยู่กับอาการที่เขาเป็น ว่าเฮ้ยมันจะตายแล้วมันจะออกแล้ววิญญาณมันจะต้องออกจากร่างกูได้เลยว่ากูจะตายแล้วมันจะจับอยู่แค่ว่าเราจะตายเราจะตายมันจะเป็นอารมณ์ประมาณเนี้ย อันนี้คือยกตัวอย่างมาให้เห็นระหว่างของแอนกับของแฟนของแฟนดิฉันนะนะคะ แอนยังรู้รู้เนื้อรู้ตัวว่าตัวเองจะตายจิตก็ระลึกถึงพระถึงพระที่กรรมถึงปู่ถึงครูบาอาจารย์ของเราแต่แฟนเนี่ยจะจับอยู่ที่ ลมหายใจว่ามันจะขาดและ ทำไมทำไมแบบ ใจหายใจจากที่มันเร็วๆรัวๆๆแล้วมันเบาลงเบาลงแล้วมันรู้สึกเหงื่อแตกไปหมดเลยอะไรเงี้ยค่ะเขาบอกอย่างนี้นะคะเนี่ยค่ะ ท่านบอกว่า เราตายแบบใด วินาทีสุดท้ายจิตเราจะไปจับอยู่กับสิ่งนั้นเวลาออกไปเนี่ย มันก็จะจับอยู่กับความเจ็บปวดใครจำได้ไหมที่ดิฉันเคยเล่าให้ฟัง มี นานแล้วแหละเรื่องเนี้ยน่าจะมีหลายคนได้ฟังแหละ มันมีวิญญาณผู้หญิงคนหนึ่งอันนี้เป็นความฝันฟังสนุกสนุกเขาบอกว่า เออ เขามาหาเราแล้วทีเนี้ยเขาบอกว่า ช่วยเขาหน่อย เขาสละความรู้เขาสลัดความรู้สึกนี้ไม่ได้เขารู้สึก เจ็บปวดนะคะเขาเจ็บปวด เขาเจ็บปวดร่างกายเขาเจ็บปวดเขาไม่สามารถสลัดความรู้สึกนั้นออกไปได้เขาน่าจะ เขาน่าจะป่วยตายนะคะแล้วทีเนี้ยดิฉันเนี่ย ดิฉันคิดว่าไม่ใช่ดิฉันหรอกเอามือไปจิ้มตรงหน้าผากเขาแบบเนี้ยค่ะ แล้วทีเนี้ยจากอาการนั้นจากเอาไปจิ้มลงไปปุ๊บแล้วก็สวดนะโมพุทธายะนะคะ สวดนะโมพุทธายะแล้วทีเนี้ยเขาก็บอกว่าขอบคุณ ขอบคุณเหมือนเขาแบบได้ช่วยปลดปล่อยวิญญาณเขาจาก สิ่งเนี้ยค่ะเราก็เลย บอกว่าเออเนาะหลายคนคงจะเป็นลักษณะแบบเนี้ยที่ที่เราฟังหลวงตาหลวงตาบอกว่าจิตสุดท้ายมันตายแบบใด มันออกจากร่างแบบใดมันจะอยู่กับอารมณ์นั้นมันไม่สามารถสลัดอารมณ์นั้นได้ถ้าบางคนออกแบบเศร้าโศกก็จะมีจิตวิญญาณจะเศร้าโศกมากเลยถ้าบางคนออกแบบความแค้นสมมติว่าใครจัดการเขาใครทำร้ายเขาจนเสียชีวิตเขาแค้นเนี่ยวิญญาณก็จะมีแต่ความแค้นความอาฆาตสะสมอยู่หรือบางวิญญาณออกจาก ตัวแบบจมน้ำอย่างเงี้ยมันก็รู้สึก คนสมมติว่าคนจมน้ำตายมันก็จะเป็นอารมณ์แบบ แบบเหมือนคนจะใจขาดจาก ที่จะจมน้ำอ่ะมันจะเป็นความรู้สึกแบบนั้นเวลาเหมือนกันละค่ะเวลาที่เราไปรับความรู้สึกของโลกวิญญาณอ่ะบางบางที่นะ สมมุติว่าเขาเป็น เขาเป็นโรคหัวใจอะค่ะเราจะรู้สึกว่า เราจะจับอารมณ์เข้ามาได้นะรู้สึกหัวใจมันจะเต้นตึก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 แล้วมันจะปวดมันบีบเข้าบีบเข้าบีบเข้าอะค่ะประมาณเนี้ยเนี่ย นี่แหละที่หลวงตาพูดดิฉันก็ฟังท่านแล้วก็มาจับหลายๆอย่างรวมกันจากที่เราสัมผัสจากที่เราเห็นแล้วบอกว่าเออเนาะเป็นอย่างที่หลวงตาพูดจริงๆแฮะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคเนาะค่ะอนุโมทนาสาธุบุญกับแอนนะคะที่มาแชร์ให้ฟังเนาะแล้วก็ ให้กำลังใจในการปฏิบัติต่อไปเนาะอย่าละทิ้งนะคะ โอเคค่ะมาฟังน้องคนสุดท้ายนะคะวันนี้ขอยกยอดหนึ่งท่านไปคลิปหน้าเนาะเพราะยาว เขาบอกว่า จริงค่ะ เดี๋ยวพูดเป็นภาษาอีสานก่อนนะคะแล้วจะแปลให้ฟังเขาบอกว่า วางบ่ได้อีหลีจ้ะนั่นแสดงว่าบ่พัฒนาเลย วางอารมณ์วางอารมณ์ในสิ่งที่เข้ามากระทบ ยังวางบ่ได้ยังคึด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 อยู่ดีอยากจะคึด อยากจะคึดกะห้ำกะห้ำกะฮ้อน งึดหลาย หาสาเหตุเกิดจากตัวเองหรือเกิดจากฝั่งตรงข้ามสาธุอนุโมทนาสาธุบุญ คือวางไม่ได้วางอารมณ์ไม่ได้เวลาสิ่งที่เข้ามากระทบ แล้วก็ เขาถามว่าแสดงว่านั่นแสดงว่ายังพัฒนาไม่ได้เลยอันนี้เขาพูดถึงตัวเขาเองว่านั่นแสดงว่ายังพัฒนาไม่ได้เลย ยังวางไม่ได้ยังคิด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 อยู่ อยู่ๆก็คิดคิดแบบฮัมฮีฮัมฮอนก็คือคิดแบบร่ำไรอ่ะคิดแบบร่ำไรคิดแต่เรื่องเดิมเนี่ยคิดแล้วก็วางไม่ได้คิดแล้วก็คิดทั้งวันคิดหลายชั่วโมงเนี่ยเขาเรียกว่าคิดแบบฮัมฮีฮัมฮอนน่ะนะคะ สาเหตุเกิดจากตัวเองหรือว่าฝั่งตรงข้าม <laughs> เนี่ย คืออะไรหรือเปล่า <laughs> คืออะไรหรือเปล่าทำไมถึงถามแบบนี้ เกิดจากตัวเองค่ะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ไม่มีใครสามารถบังคับให้เราคิดหรือไม่คิดได้ ฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างต้องตัดที่ตัวเองไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ใดก็ตาม ไม่อย่าติดนะมันติดทางโลกนะยิ่งเป็นรักโลภโกรธหลงยิ่งอะไรอย่างเงี้ยคิดอยู่อย่างนั้นแหละเราไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าเขาน่ะคิดหรือเปล่าแต่เราน่ะคิดสมมติว่าชอบผู้ชายคนหนึ่งอย่างเงี้ยคิดอยู่นั้นแหละไม่รู้เลยว่าไอ้นั่นมันคิดกับเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ นั่นแหละทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดที่ตัวเองฉะนั้นน่ะพิจารณาตัวเองถูกถูกก็ถูกผิดก็ผิดนะให้แยกออกจากกันนะคะให้ ให้ ให้พิจารณาตามเหตุและผลนะคะ นะ <laughs> ให้กำลังใจในการปฏิบัติค่ะว่าถ้าจะปฏิบัติจริงๆเนี่ยต้องรู้ว่าอะไรคือ อะไรคือถูกอะไรคือผิดเราต้องแยกให้ได้เมื่อเราแยกได้แล้วก็พยายามตัด ตัด ไม่ใช่ว่าเฮ้ยพี่หนูปฏิบัติธรรมนะเว้ยแต่ว่าหนู ตัดไม่ได้ว่ะหนูรู้ว่ามันผิดนะแต่หนูยังทำอยู่อะไรเงี้ย เนี่ยมัน มันบาปนะคะรู้แล้วว่ามันบาปแต่มันยังทำไม่ได้อะไรเงี้ย <laughs> นะคะ ให้กำลังใจเนาะค่อยๆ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 ปฏิบัติไปแล้วก็พิจารณาตามเหตุตามผลตามความเป็นจริง นะคะ ให้กำลังใจเนาะค่อยๆ พิจารณาเนาะ ตามถ้าจะไปตามใจนะคะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเนี้ยมันคงแบบโลกเราคงวุ่นวายน่าดูเลยอยากทำอะไรก็ทำอยากพูดอะไรก็พูดอยากแสดงแบบไหนก็แสดง มันคงจะแบบไม่มีความสงบสุขเลยเนาะพูดถึงเนาะฉะนั้นเราต้องรู้ว่าอะไรสมควรทำอะไรไม่สมควรทำอะไรคือ ถูกอะไรคือผิดอะไรคือบาปอะไรคือบุญฉะนั้นต้องแยกออกมานะคะ โอเคเนาะ ให้กำลังใจค่ะวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะคะครบครบถ้วนกระบวนความก็ยกยอดของน้องหนึ่งท่านไปคลิปหน้าเนาะจะยาวๆนิดนึงค่ะก็วันนี้ก็ ขอบคุณ ทุกแรงกำลังใจนะคะเราก็จะพยายาม มา เล่าไปเรื่อยๆเนาะพยายามให้กำลังใจ หลายๆท่านที่เข้ามาปฏิบัติใหม่บุญใดกุศลใดที่ดิฉันได้ทำมานะคะขอแผ่ ให้กับทุกท่านนะคะขอแผ่ให้กับทุกท่าน ขอให้ทุกท่าน จงมีความเพียรแล้วก็ประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ทำอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางโลกหรือทางธรรมก็ตามที่มันถูกครรลองของธรรมนะคะ แล้วก็ขอให้มีชีวิต ที่มี สติตั้งมั่นในการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตื่นขึ้นมาด้วยแรงกายแรงใจที่ดีในการสู้อุปสรรคต่างๆไม่ต้องกลัวหรอกค่ะโรคภัยไข้เจ็บที่เห็นอยู่เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดี๋ยวมันก็มีอันใหม่เข้ามานะนั่นแหละค่ะมันเป็นตัวชี้วัดความมั่นคงของจิตใจมนุษย์นะเห็นแล้วเราเห็นแล้วคนรอบข้างเขาหวาดวิตกเขาเขากลัวเขาเป็นยังไง เนี่ยคือจิตของคนที่ไม่ได้ปฏิบัติธรรมมันจะแบบ เป็นเยอะมากขึ้นฉะนั้น ท่านคือคนที่โชคดีมากๆที่ได้เข้ามาเริ่มปฏิบัติเริ่ม มากน้อยไม่เป็นไรเริ่มเพียรมากขึ้นมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ถือว่ามีบุญมากๆเลยนะคะดิฉัน เชื่อแบบนั้นนะว่าใครที่เข้ามาเริ่มปฏิบัติธรรมเป็นคนที่มีบุญมากๆเลยเพราะว่าในอนาคตเราจะเจออะไรมากมายมากเลยเราให้เราแบบ ท้าทายความรู้สึกเราว่าเราจะสามารถอยู่ในโลกใบนี้ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะมันจะมีหลายอย่างเข้ามากระทบเรื่อยๆเนาะค่ะโอเคค่ะวันนี้ลาไปแล้วนะคะแบบ บรรยากาศไม่ค่อยเท่าไหร่นะเพราะฝนตก ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ